ใจกลางโลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ หุบเขากว้างใหญ่ รอยแยกที่เกิดจากการทรุดมากมาย วันนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจบรรดารอยแยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกกัน พิศวงทางธรณีวิทยาที่ถูกหล่อหลอมผ่านกาลเวลา บอกเล่าเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ขอต้อนรับสู่รอยแยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก น้ำตกน้ำแข็งคัมบู น้ำตกน้ำแข็งคัมบูเป็นส่วนที่น่าตะลึงและเดินลำบากที่สุดจุดหนึ่งในแถบเอเวอเรสต์ ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย พื้นที่โล่งกว้างอัดแน่นด้วยน้ำแข็ง และรอยแยกนี้เป็นเหมือนปากทางเข้าสุดท้ายสู่เขาเอเวอเรสต์ ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก นักปีนเขาที่มาที่นี่ต่างต้องพบกับความท้าทายหลายสิ่ง ทั้งจากรอยแยกขนาดมหึมา และสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมือนที่อื่นใด อันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพื้นที่นี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา น้ำตกน้ำแข็งคัมบูคือปริศนาแสนซับซ้อน ประกอบด้วยกำแพงน้ำแข็งและช่องว่างด้านใน เป็นที่รู้จักกันในบรรดานักปีนเขาว่าซอกกำแพงน้ำแข็งพวกนี้คือส่วนที่ท้าทายที่สุด รอยแตกของน้ำแข็งนี้เกิดจากการเคลื่อนตัวของธารน้ำแข็งที่บรรจบกับพื้นขรุขระ เมื่อธารน้ำแข็งไหลลงเขา ธารน้ำแข็งจะเจอกับพื้นที่สูงชัน ก่อให้เกิดความตึงเครียดในธารน้ำแข็งจนกลายเป็นรอยแตก รอยแยกเล็กๆในน้ำแข็งนั่นเอง บางรอยสามารถแตกกว้างได้หลายสิบเมตร และลึกกว่า 20 เมตรเลยทีเดียว นักปีนเขาต้องสำรวจซอกและโพรงตามกำแพงน้ำแข็งเหล่านี้ให้ดี เพราะบางรอยแยกอาจมีหิมะปกคลุมปากรอยแยกไว้ หิมะที่ปากรอยแยกอาจดูแน่นหนาดี แต่สามารถแตกได้หากนักปีนเขาทิ้งน้ำหนักตัว และลงไปในหลุมลึกในที่สุด หากต้องข้ามโพรงกว้าง นักปีนเขาจะใช้บันไดอลูมิเนียมพาดและไต่บันไดข้ามปากโพรงไปอย่างกล้าหาญ การทำแบบนี้ต้องใช้ทักษะที่แกร่งกล้าทั้งกายและใจอย่างแท้จริง เพราะต้องก้าวจากปากโพรงฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่ง เบื้องล่างเหมือนหุบเหวลึกแบบนั้นเลย น้ำตกน้ำแข็งคัมบูมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะธารน้ำแข็งที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานั่นเอง รอยแยกอาจมีการเปลี่ยนแปลงและมีขนาดใหญ่ขึ้นได้ในแต่ละปี น้ำตกน้ำแข็งแห่งนี้จึงดูเปลี่ยนไปตลอด ฉะนั้นการปีนเขาวงกตนี้จึงไม่เพียงเป็นเรื่องของทักษะและความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นและการวางแผนที่ดีด้วย รอยแยก Crack in the Ground ใจกลางรัฐโอเรกอน รอยแยก Crack in the Ground ถือเป็นพิศวงแห่งวงการธรณีวิทยาที่เกิดจากพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง รอยแตกโบราณที่กินระยะไกลกว่า 2 ไมล์และลึกถึง 70 ฟุตนี้ คือร่องรอยที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโลกเรา อันที่จริงรอยแตกตามธรรมชาตินี้มีดินและหินคอยเติมร่องอยู่เรื่อยๆเสมอมา ผ่านการกัดเซาะและการตกตะกอนตามกาลเวลา แต่ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Crack in the Ground อยู่ที่การรักษาสภาพของมัน ซึ่งเป็นผลมาจากตำแหน่งที่ตั้งบวกกับสภาพอากาศอันแห้งแล้ง ที่ทำให้การเติมรอยแยกนั้นเป็นไปได้ช้า ผลก็คือสภาพของมันแทบไม่เปลี่ยนไปเลย นับจากวันที่มันก่อตัวขึ้นเมื่อหลายสหัสวรรษก่อน ที่พื้นของรอยแตกยาว 2 ไมล์นี้ มีทางเดินสำหรับนักผจญภัยให้เดินสำรวจความมหัศจรรย์ของธรรมชาติระยะประชิด นอกจากเส้นทางเดินนี้จะมีวิวสวยแปลกตาสำหรับผู้มาเยือนแล้ว ยังมอบประสบการณ์แปลกแหวกแนวด้วย เพราะพื้นที่รอยแยกอาจมีอุณหภูมิต่ำที่ผิวดินได้ถึง 20 องศา ถือเป็นการหลบร้อนจากพื้นที่แสนแล้งด้านบนได้อย่างดี เมื่อเดินไปตามพื้นของรอยแยกจะได้ความรู้สึกเหมือนเยื่องกรายเข้าสู่ช่องลับของธรรมชาติ กำแพงดินสูงตระหง่านประกบตัวทั้งสองด้าน เผยให้เห็นชั้นหินที่ประกอบกันเป็นเปลือกโลก นอกจากความรู้สึกแปลกตาแล้ว รอยแยกนี้ยังเปรียบเสมือนเป็นประตูแบบจับต้องได้สู่ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของภูมิภาคแถบนี้ด้วย ผู้มาเยือนสามารถชมผลของแรงเคลื่อนตัวอันยิ่งใหญ่และดึกดำบรรพ์ของธรรมชาติที่หล่อหลอมพื้นที่ในแถบนี้ ราวกับว่ากาลเวลาไม่สามารถทำให้ความยิ่งใหญ่ของ Crack in the Ground เปลี่ยนไปได้เลย รอยแตกซิลฟรา ณ เขตอุทยานแห่งชาติทิงเวลีของประเทศไอซ์แลนด์ รอยแตกซิลฟรา คือผลงานของธรรมชาติใต้น้ำที่แสนงดงาม เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกใต้พื้นพิภพของเรา นั่นก็คือแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือและแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียเคลื่อนตัวแยกออกจากกันช้าๆ การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองทำให้ที่นี่กลายเป็นสวรรค์ของการดำน้ำเลยทีเดียว ซิลฟราขึ้นชื่อเรื่องการเป็นพื้นที่ดำน้ำที่ดีที่สุดติดอันดับโลกทำให้ผู้คนว่ายน้ำระหว่างแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น และยังมีน้ำจากธารน้ำแข็งที่ละลายใสแจ๋ว การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ที่นี่มีรอยแตกรอยแยกหลายจุด แต่สามารถกล่าวได้ว่าซิลฟราคือตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดสำหรับกระบวนการทางธรรมชาตินี้ น้ำในซิลฟรามาจากธารน้ำแข็งลางโจกุลที่ละลายแล้ว ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของไอซ์แลนด์ เมื่อละลายแล้วน้ำจะไหลผ่านหินภูเขาไฟ และเกิดเป็นแหล่งน้ำในซิลฟราที่เย็นและใสมาก เพราะผ่านการกรองเศษดินและสิ่งสกปรกออกจนหมดจด นักดำน้ำจึงสามารถเห็นทุกสิ่งใต้น้ำได้ แม้เป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมากๆ นั่นก็เป็นเพราะน้ำที่ใสสะอาดมากนั่นเอง พื้นที่ใต้น้ำซิลฟรานี้แบ่งเป็นหลายส่วน แต่ละส่วนมีความกว้างและลึกที่ต่างกัน มอบประสบการณ์การดำน้ำเฉพาะจุดให้แก่นักดำน้ำ ตั้งแต่แบบน้ำตื้นแคบๆไปจนถึงทะเลใหญ่ ทุกโมเมนต์ในซิลฟราแสดงให้เห็นสีสันในชั้นหินรอบตัวคุณ ระหว่างที่คุณแหวกว่ายในน้ำใสสะอาดชื่นใจ แม้ซิลฟราจะมีความสำคัญตรงที่แสดงให้เห็นว่าโลกเราเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ที่นี่ยังถือว่าอายุน้อยเมื่อเทียบกับอายุโลกของเรา ซิลฟราเกิดจากส่วนของโลกที่เคลื่อนที่ ซึ่งยังคงเปลี่ยนพื้นที่ของไอซ์แลนด์อยู่ในปัจจุบัน นี่เป็นกระบวนการที่กินเวลาเนิ่นนาน คาดว่าดำเนินมาหลายล้านปีแล้ว ทำให้ซิลฟราเป็นสถานที่ให้ใครๆมาร่วมค้นหาและสำรวจ โดยไม่ลืมว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เลวีดองเฟร ลึกเข้าไปในภูมิประเทศอันงดงามของจังหวัดอาฟรีโรงของฝรั่งเศส มีสิ่งที่งดงามตามธรรมชาติอย่างหนึ่งที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่าหุบนรก ทั้งชื่อและความงามของมันดึงดูดเหล่านักผจญภัยให้มาเยือน เพราะนี่คือตัวอย่างชั้นดีของหลุมยุบที่ในทางธรณีวิทยานั้นเกิดจากการปะทะของคลื่นมหาสมุทรที่กินเวลาต่อเนื่องมานานนั่นเอง รอยแตกตามหน้าผานี้ตั้งอยู่ที่ชายขอบเมืองเล็กๆติดทะเลของฝรั่งเศส มีความลึกราว 30 ฟุต และยาว 100 ฟุต การกัดเซาะจากคลื่นทะเลและลมผสานการขัดเกลาจนเกิดเป็นผลงานศิลปะทางธรณีวิทยาที่ไม่ซ้ำใคร หุบนรกนี้แม้จะดูเงียบสงบ แต่ก็มีความน่าขนลุกไม่น้อย ตรงที่มันเผยให้เห็นถึงอดีตอันลึกลับ และอาจเปิดโปงความลับให้เหตุฆาตกรรมเหตุหนึ่งด้วย ตำนานหนึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงหุบนรกนี้ เป็นเรื่องราวของเด็กเลี้ยงแกะที่ออกตามหาแกะที่หายไป แต่กลับตกหุบเขา เขาได้พบกับสวงสวรรค์ลับใต้ดิน ประดับประดาไปด้วยคริสตัลวาววับแสนงดงาม โลกใบนี้กลายเป็นโลกแห่งความลับของเด็กเลี้ยงแกะไปโดยปริยาย เป็นที่ให้เขาพักใจพร้อมกับตื่นตาไปกับความงามใต้ผิวดิน แต่ชื่อหุบนรกช่างดูโหด จึงมีอีกตำนานหนึ่งที่ dark กว่ามาก ตำนานนี้กล่าวว่าหุบนรกคือปากทางเข้าโลกบาดาล เป็นประตูสู่อาณาจักรที่ยากเกินกว่าที่มนุษย์เราจะเข้าใจ แม้หุบนรกจะเป็นความงดงามทางธรณีวิทยา แต่เรื่องราวเก่าแก่มากมาย ชี้ว่าที่นี่มีความลึกลับ น่าค้นหา เชิญชวนให้ผู้คนกล้าออกสำรวจลงไปในความลึกเพื่อพบทั้งความงามและความลับที่ซ่อนเอาไว้ภายในผนังดินอันเก่าแก่ของที่นี่ ร่องลึกญี่ปุ่น ร่องลึกญี่ปุ่นตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางชายฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น กินพื้นที่ราว 500 ไมล์หรือ 800 กิโลเมตร จัดเป็นพิศวงทางธรณีวิทยาอีกแห่งหนึ่ง เพราะร่องลึกนี้คือจุดสำคัญที่เรียกว่าเขตมุดตัว ซึ่งเป็นเขตที่แผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งมุดตัวเข้าสู่ใต้แผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นนั่นเอง จนกลายเป็นจุดที่เกิดเหตุภัยพิบัติบ่อยมาก ทั้งแผ่นดินไหวและสึนามิ ร่องลึกญี่ปุ่นเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกมุดตัวลงใต้แผ่นอเมริกาเหนือและแผ่นทะเลฟิลิปปินส์ การปะทะกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งหลายนี้ผนวกกับเหตุแผ่นดินไหวทำให้ร่องลึกนี้มีความลึกถึง 26,000 ฟุต หรือ 8,000 เมตร แน่นอนว่านี่เป็นร่องลึกที่มีความลึกที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากความลึกเกินหยั่งถึงและการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกของที่นี่แล้ว ร่องลึกญี่ปุ่นยังมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมภูมิประเทศและมีอิทธิพลต่อภัยอันตรายต่างๆที่ภูมิภาคนั้นจะต้องพบเจอกระบวนการการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ปล่อยพลังงานมหาศาลมากพอที่จะกระตุ้นให้เกิดมหาภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งทางตะวันออกของญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2011 ที่เกิดสึนามิครั้งใหญ่จนเกิดการสูญเสียมากมาย มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากตามชายฝั่งประเทศญี่ปุ่น ร่องลึกญี่ปุ่นเป็นเหมือนจุดพิเศษในมหาสมุทรใกล้ชายฝั่งของญี่ปุ่น ที่นี่มีความสำคัญต่อนักวิทยาศาสตร์มาก เนื่องจากเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่บรรจบกัน ร่องนี้มีความลึกมากกว่าพื้นที่โดยรอบของมันซะอีก ร่องลึกญี่ปุ่นได้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกและคาดการณ์สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เช่นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ตอนนี้มีการติดเซ็นเซอร์ทั่วร่องลึกแล้ว หวังว่าจะสามารถช่วยเตือนผู้คนได้ทันเวลาก่อนเหตุร้ายอย่างแผ่นดินไหวและสึนามิจะมาถึงตัว ซึ่งนี่ทำให้เราเตรียมพร้อมต่อสิ่งที่อาจเกิดขึ้นใต้พื้นสมุทร รอยแตกไจแอนท์ ถนนไมมาฮิลนารกตั้งอยู่ทางตะวันตกของเคนยา แต่ก่อนก็เป็นถนนดีๆ แต่จากเหตุฝนตกหนักอยู่ช่วงหนึ่งทำให้ธรรมชาติเผยรอยแยกลึก 50 ฟุต กว้าง 65 ฟุตขึ้นมาในบางพื้นที่ เดวิด อเดดี นักธรณีวิทยากล่าวว่ารอยแยกนี้เคยเป็นพื้นเรียบธรรมดามาก่อน เพราะได้รับการเติมเต็มจากเถ้าถ่านภูเขาไฟใกล้ๆภูเขาลองโกนอต แต่พอสายฝนชำระล้างเถ้าถ่านนั้นออกไป ช่องว่างนี้จึงเผยออกมา การที่จู่ๆรอยแยกนี้โผล่ออกมาทำให้เกิดผลที่ตามมามากมาย ชาวบ้านคนหนึ่งชื่ออิลูวิตโจรกอึมบูกัว เห็นรอยแยกนี้แตกผ่านบ้านตัวเอง แต่โชคดีเหลือเกินที่เขาคว้าของมีค่าและหลบหนีออกมาได้ทันเวลา ก่อนเห็นบ้านตัวเองถล่มยับไปกับตา แต่อะไรคือสิ่งกระตุ้นให้เกิดรอยแยกนี้ตั้งแต่แรกกันนะ รอยแยกที่เพิ่งมีการเผยออกมานี้เป็นส่วนหนึ่งของหุบเขาเกรทริฟต์พื้นที่อันงดงามทางธรณีวิทยากินพื้นที่จากตะวันออกกลางไปจนถึงโมซัมบิก เกรทริฟต์ไม่ได้เป็นรอยแยกเดียว หากแต่เป็นโครงข่ายรอยแยกหลายอันที่เชื่อมถึงกัน หุบเขาริฟต์ก่อตัวในภูมิภาคที่ราบที่แผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกัน ในกรณีนี้รอยแตกในเคนยามีความเกี่ยวข้องกับรอยแตกทางตะวันตกของแอฟริกา หรือ East African Rift ที่เป็นโครงข่ายขนาด 3,700 ไมล์ ประกอบด้วยรอยแยกเกรเกอรีและรอยแยกเวสเทิร์น ทั้งสองรอยแยกก็ประกอบด้วยภูเขาไฟจำนวนหนึ่ง พื้นที่ในภูมิภาคนี้ขึ้นชื่อด้านโบราณคดี และมักถูกขนานนามว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของมนุษยชาติ เพราะเคยมีการค้นพบสิ่งสำคัญมากมาย เช่น โครงกระดูกอายุ 1.5 ล้านปีชื่อว่าเด็กชายเตอร์กานา ที่เผยให้เห็นถึงอดีตของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในอนาคตแผ่นเปลือกโลกโซมาเลียอาจได้แยกจากแผ่นเปลือกโลกนูเบียนแบบตัดขาดออกจากกัน จนเกิดเป็นมวลผืนดินที่มีขนาดพอกับมาดากัสการ์หรือนิวซีแลนด์ แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้น่าจะยังไม่เกิดจนกว่าจะอีก 50 ล้านปีข้างหน้า แต่ผลกระทบของมันจะยังมีออกมาให้เราได้รู้สึกอยู่เรื่อยๆ รายงานท้องถิ่นชี้ว่าเจ้าหน้าที่ด้านการคมนาคมมักเผชิญปัญหากับการสร้างถนนอันเนื่องมาจากพวกรอยแยกนี้เอง รอยแตกของถนนไมมาฮิลนารกถูกเติมให้เต็มแล้วด้วยคอนกรีตและหินจนสามารถกลับมาเป็นถนนให้รถสัญจรไปมาได้อีกครั้ง ลูเซีย เปเรส ดิเอส นักวิจัยกล่าวว่ารอยแยกนี้จะค่อยๆแยกออกจากกันด้วยอัตราความเร็วที่ไม่คงที่ แต่ความเป็นไปได้คือทางภาคเหนือที่ถูกปกคลุมไปด้วยหินภูเขาไฟนั้นน่าจะเป็นจุดแรกที่ได้แยกออกก่อน ชารักโบเทน รอยแตกที่ขึ้นชื่อและคุ้นตาที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่งนี้ตั้งอยู่ทางพื้นที่อันงดงามของประเทศนอร์เวย์ ก้อนหินขนาดใหญ่นี้เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเชอรัก อันเป็นที่หมายปองของนักเดินป่าผู้รักการผจญภัยและผู้หลงใหลในธรรมชาติ ช่างภาพรวมถึงชาวอินสตาแกรมอีกด้วย ชื่อเชอรักโบเทนมาจากคำว่าเชอรัก ซึ่งเป็นชื่อภูเขารวมกับคำว่าโบเทนแปลว่าหินหรือโขด คาดว่าหินก้อนนี้มีน้ำหนักหลายร้อยตัน มันติดอยู่ระหว่างสองหน้าผาที่ความสูง 3,200 ฟุตเหนืออ่าวด้านล่าง กลายเป็นวิวมุมสวยและน่าทึ่งสำหรับผู้ที่ผ่านมาพบพาน แต่มันมาอยู่แบบนี้ได้ยังไง โรกาแลนด์ที่ตั้งของชารักโบเทน ตั้งอยู่ในเขตเปราะบางของเปลือกโลก ทำให้แม่น้ำหลายสายผ่านเข้ามาซอกซอนภูเขาหินทรายโดยรอบบริเวณนี้ นอร์เวย์เคยถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งทั่วพื้นที่จากธารน้ำแข็งหลายสายของสแกนดิเนเวีย ในช่วงระยะการเกิดและละลายของธารน้ำแข็ง น้ำที่ละลายมานั้นจะหล่อหลอมหุบเขานี้ซ้ำๆได้ถึง 22 ครั้ง เมื่อช่วงเกิดธารน้ำแข็งครั้งสุดท้ายสิ้นสุดลง ภาวะโลกร้อนทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนท่วมอ่าว และเกิดเป็นเชอรักโบเทนเมื่อช่วง 50,000 ปีก่อนคริสตกาลที่ผ่านมา ทำให้ช่วงที่ธารน้ำแข็งนอร์วีเจียละลายไป ทำให้หินขยับมาติดซอกอยู่ในตำแหน่งที่ชวนเสียวไส้ในปัจจุบันนั่นเอง การผจญภัยในเชอรักโบเทนมีตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ขรุขระสูงชัน และเดินตามทางแคบๆ แต่สิ่งที่ได้นั้นช่างคุ้มค่า เพราะคุณจะได้ยืนชมภูเขาและอ่าวจากที่สูงจนมองลงมาแล้วเวียนหัว นี่คือช่วงเวลาที่อะดรีนาลีนหลั่งให้นักเดินป่าชวนกันตั้งคำถามที่มีมานานนั่นก็คือ ถ้าขึ้นไปเหยียบแล้วจะร่วงไหม ทางเดียวที่จะได้รู้คือหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมความกล้าและก้าวขึ้นไปบนทางเดินที่ธรรมชาติรังสรรค์เปิดรับความน่าตื่นเต้นเมื่อคุณได้ยืนอยู่บนเชอรักโบเทน บ่อน้ำเทพเจ้าทอ ณ ชายฝั่งที่เต็มไปด้วยโขดหินของรัฐโอเรกอน บ่อน้ำเทพเจ้าทอถือเป็นความพิศวงทางธรรมชาติที่น่าหลงใหลที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นท่อน้ำทิ้งของมหาสมุทรแปซิฟิก แต่บ่อน้ำเทพเจ้าทอก็ได้แสดงถึงพลังของธรรมชาติอันน่าตะลึง โครงสร้างที่ดูแปลกตาและน่าหลงใหลนี้ที่แท้จริงแล้วคือถ้ำในทะเลที่ถล่มลงมาถูกหล่อหลอมผ่านกาลเวลาผ่านการกัดกร่อน คลื่นเซาะและสภาพทางธรณีวิทยาของภูมิภาคนี้ที่มีเอกลักษณ์ ลองนึกภาพโพรงขนาดใหญ่ตามชายฝั่งทะเลที่มีคลื่นซัดลงเข้าไปในนั้นจนเกิดเป็นภาพลวงตา ราวกับว่าพื้นมหาสมุทรได้ทำการกลืนกินน้ำทะเล ตามด้วยกระแสน้ำแรงราวกับเป็นบ่อน้ำพุร้อน ยิ่งทำให้บ่อน้ำพุร้อนของเทพเจ้าทอดูมีความรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก ต้นกำเนิดของโพรงนี้เกิดจากคลื่นทะเลที่คอยพัดอย่างไม่หยุดยั้ง จนทำให้ชั้นหินที่มีความอ่อนนุ่มตามแนวชายฝั่งถูกพัดออกไป เมื่อเกิดเป็นถ้ำทะเลแล้ว หลังคาถ้ำก็ถล่มลงมาในที่สุดทำให้ที่นี่เชื่อมต่อกับมหาสมุทรโดยตรง แรงคลื่นซัดแนวชายฝั่งโขดหินทำให้ก่อเกิดเป็นบ่อน้ำเทพเจ้าทอที่มีลักษณะเฉพาะของมันในปัจจุบัน เส้นผ่านศูนย์กลางของที่นี่มีตั้งแต่ 20 จนถึง 30 ฟุต ความลึกอยู่ที่ประมาณ 20 ฟุต บ่อน้ำเทพเจ้าทอมีความขรุขระไม่สม่ำเสมอกัน ซึ่งชั้นหินรอบบ่อนี้ยิ่งทำให้ดูงดงาม จากการสร้างคอนทราสต์อย่างชัดเจนระหว่างขุมนรกอันมืดมิด ตัดกับฟองคลื่นสีขาวและชายฝั่งที่เต็มไปด้วยโขดหิน หากต้องการมาเยี่ยมชมความงดงามตระการตานี้ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือช่วงที่มีคลื่นสูงและลมทะเลกรรโชกแรง อย่างไรก็ตาม การสำรวจแนวชายฝั่งนี้ต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างมาก เพราะพื้นที่ตรงนี้ลื่นไหลอันตราย โดยเฉพาะในช่วงที่มีคลื่นสูงและพายุ บ่อน้ำเทพเจ้าทอเองก็เป็นจุดที่เสี่ยงในช่วงคลื่นซัดแรง โดยผู้มาเยือนสามารถเยี่ยมชมที่นี่ได้ โดยรักษาระยะห่างจากปากบ่อ และห้ามยืนเหนือบ่อโดยตรง เพื่อให้คุณสามารถรับประสบการณ์อันน่าตื่นตานี้ได้อย่างปลอดภัย ถ้ำโครทาเกา โครทาเกามีฉายาว่าโกรกหิน เป็นถ้ำลาวาโบราณที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาหินใกล้ทะเลสาบไมแวตของประเทศไอซ์แลนด์ ในเขตภูเขาหินนี้มีบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ เผยให้เห็นผืนน้ำสีครามโดดเด่นตัดกับพื้นที่โดยรอบของถ้ำ น้ำอุ่นในถ้ำนี้คือตัวบอกกิจกรรมความร้อนใต้พิภพของไอซ์แลนด์ โครทาเกาเกิดขึ้นโดยติดกับสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติก มันเป็นสันเขาใต้น้ำขนาดยักษ์ที่ใช้แบ่งเขตแดนระหว่างแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือและแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย สำหรับโครทาเกาเอง รอยแยกแรกในพื้นดินสามารถสืบไล่ย้อนไปถึงกระบวนการการแปรสันฐานเหล่านี้ได้ เมื่อเปลือกโลกยืดตัวและแยกออกจากกันตามรอยแยก เมื่อเวลาผ่านไปก็ทำให้เกิดการรอยแตกและรอยแยกสิ้น กลายเป็นทางน้ำและช่องทางสำหรับแมกมารวมถึงสิ่งอื่นๆด้วย ลักษณะเฉพาะทางของโครทาเกาได้แก่น้ำพุร้อนใต้ดิน โครงสร้างคล้ายถ้ำอันเกิดมาจากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาภายหลัง น้ำจากการตกตะกอนและการละลายของน้ำแข็งไหลซึมลงดิน ก่อนพบกับความร้อนใต้พิภพและกลายเป็นไอน้ำและก่อให้เกิดแรงดัน เมื่อเวลาผ่านไปกิจกรรมนี้ก็อาจทำให้รอยแตกมีขนาดเริ่มใหญ่ขึ้น และกลายเป็นโพรงในที่สุด ในกรณีของโครทาเกาถ้ำใต้ดินเกิดจากรอยแตกที่ขยายตัวกว้างขึ้นจนกลายเป็นสวงสวรรค์น้ำอุ่นใต้พิภพ เมื่อน้ำร้อนที่อยู่ลึกใต้เปลือกโลกลอยตัวขึ้นมาที่ผิวดินก็กลายเป็นน้ำพุร้อนในถ้ำนั่นเอง น้ำพุร้อนตามธรรมชาติอันงดงามนี้ได้กลายเป็นอ่างแช่น้ำร้อนที่ชาวบ้านชื่นชอบมานานแสนนาน น้ำร้อนในถ้ำระยิบระยับนี้ได้ความร้อนมาจากภูเขาไฟ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งให้ลงไปแช่ตัวในช่วงฤดูหนาวอันโหดร้ายของไอซ์แลนด์ ถ้ำนี้ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนในท้องถิ่นช่วงศตวรรษที่ 18 ซึ่งกลายเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์และธรรมเนียมประเพณีของมนุษย์ในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาอันน่าทึ่งแห่งนี้ เนินเทเตอร์ เนินเทเตอร์มาแล้ว มันคือรอยแยกขนาดใหญ่ที่สุดในย่านนี้ และเพิ่งมีการค้นพบในรัฐแอริโซนาเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา มีระยะของรอยแยกกว่า 2 ไมล์ ถูกค้นพบโดยทีมสำรวจทางธรณีวิทยาแห่งรัฐแอริโซนา ผู้คนมากมายต่างตกตะลึงกับการค้นพบครั้งนี้ แม้รอยแยกไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในพื้นที่แถบนี้ แต่ที่คนตะลึงก็เป็นเพราะขนาดของรอยแยกเทเตอร์นี่เองพอเกิดการค้นพบนี้เข้าก็มีการส่งโดรนบินไปมาในระยะ 2 ไมล์เพื่อสำรวจและรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ภาพมุมสูงจากเทคโนโลยีทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจยิ่งขึ้นถึงต้นกำเนิดของรอยแยกนี้ ทะเลทรายในรัฐแอริโซนามีรอยแยกที่ใหญ่ขนาดนี้ครั้งล่าสุดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งเกิดจากการปั๊มน้ำบาดาลจากชั้นหินอุ้มน้ำมากเกินไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้เมื่อมีการสกัดเอาน้ำใต้ดินออกมาจากชั้นหินอุ้มน้ำมากกว่าอัตราการเกิดน้ำในชั้นหินอุ้มน้ำตามธรรมชาติ ในบางพื้นที่ของรัฐแอริโซนา น้ำบาดาลถูกสูบหายไปจากใต้ดินด้วยอัตราเร็วกว่าการเกิดน้ำในชั้นหินถึง 500 เท่า ก็เกิดเป็นรอยแตกตามขอบของแอ่งลุ่มน้ำหรือจุดที่มีชั้นหินอยู่ใกล้ผิวดิน กรณีของเนินเขาเทเตอร์ รอยแยกแรกโผล่ขึ้นมาในปี 1977 จากนั้นพื้นที่แถบนี้ก็มีผู้ค้นพบโครงข่ายรอยแยกกินระยะไกลถึง 11 ไมล์ แต่รอยแยกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงข้ามคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยแยกที่ยาวถึง 2 ไมล์นี้เริ่มก่อตัวตั้งแต่ปี 2013 หรือ 2014 เหตุการณ์ต่างๆเริ่มสั่งสมจนทำให้รอยแตกมีขนาดใหญ่เพียงไม่กี่ปีหลังจากที่มันเริ่มก่อตัวขึ้น จนกลายเป็นลักษณะทางธรณีวิทยาที่ยิ่งใหญ่อีกที่หนึ่ง รอยแยกแบล็กพอยต์ริมทะเลสาบโมโน ในดินแดนอันกว้างใหญ่และลึกลับของแคลิฟอร์เนียอีสเทิร์นเซียร่าใกล้กับทะเลสาบโมโนอันระยิบระยับ มีมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาอีกแห่งที่รอให้คุณมาค้นพบ นั่นคือรอยแยกแบล็กพอยต์ตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่ภูเขาสูงชัน รอยแยกดุจเขาวงกตนี้บอกเล่าเรื่องราวของภูเขาไฟและแรงเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่หล่อหลอมขัดเกลาผืนผ้าใบและมุมนี้ของโลก สิ่งที่ทำให้รอยแยกแบล็กพอยต์แตกต่างก็คือต้นกำเนิดของภูเขาไฟ รอยแยกเหล่านี้เชื่อมต่อกับรากของมันไปยังการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 13,000 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับน้ำในทะเลนี้สูงกว่าปัจจุบัน ช่วงที่มีการระเบิดของภูเขาไฟในครั้งนั้น วัสดุต่างๆถูกค้นออกมาอยู่ใต้น้ำ และยังมีปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำร้อน โดยปฏิกิริยานั้นมีชื่อว่า Pelagonitization ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการหลอมรวมตะกอนเหล่านั้นให้กลายเป็นเหมือนปูนแข็ง แต่แรงดันจากใต้พิภพก็ยังคงอยู่ทำให้ผืนผิวแข็งนั้นบวมจนแตก กลายเป็นรอยแยก Black Point การขยายของรอยแยกนี้แทบจะเป็นแนวตั้ง และยังสามารถแตกลึกลงไปกว่า 50 ฟุต มีความกว้าง 10 ฟุตหรือมากกว่า แม้บางส่วนจะแคบกว่านั้น แต่หลายที่ก็กว้างพอให้คนหนึ่งคนเดินผ่าน จนกลายเป็นการเดินทางสำรวจสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาได้อีกแห่งหนึ่ง การเข้าถึงพื้นของรอยแยกอาจต้องใช้อุปกรณ์ทางเทคนิคที่นี่จึงเหมาะสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการสำรวจความลึกของสิ่งที่เกิดจากภูเขาไฟอันน่าทึ่งเหล่านี้ รอยแยก Black Point ยืนหยัดบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของธรณี เชิญชวนให้ผู้คนที่สนใจใคร่รู้เดินทางผ่านร่องรอยแห่งเสียงปะทุและแรงเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในยุคโบราณที่ทิ้งร่องรอยของมันไว้ในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ทางธรณีวิทยาแห่งนี้ สามเหลี่ยมอาฟา ภายในผืนดินทางธรณีวิทยาอันซับซ้อนของแอ่งอาฟาประเทศเอธิโอเปีย มีสามเหลี่ยมอาฟาตั้งอยู่ อันเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลก3แผ่นมาบรรจบกัน ได้แก่แผ่นเปลือกโลกแอฟริกา แผ่นเปลือกโลกอาหรับ และแผ่นเปลือกโลกโซมาเลีย แอ่งอาฟาทำหน้าที่เหมือนเป็นเบ้าหลอมของวิวัฒนาการทางธรณีวิทยา แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวช้าๆอยู่ตลอดเวลามานานแสนนานเพื่อแยกออกจากกัน เกิดเป็นกระบวนการที่เรียกว่า rifting ด้วยความที่สามเหลี่ยมอาฟาทำให้เกิดรอยแยกและรอยแตกกินระยะทางไกลในแผ่นเปลือกโลกทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเรียนรู้และศึกษาการทำงานอันซับซ้อนของแผ่นเปลือกโลกต่างๆของเรา ประวัติศาสตร์ของสามเหลี่ยมอาฟาถูกจารึกไว้ในหลักฐานทางธรณีวิทยา ซึ่งสามารถย้อนไปไกลหลายล้านปี แผ่นเปลือกโลกแอฟริกา อาหรับและโซมาเลีย ได้ผ่านการเดินทางอันยาวนาน เคลื่อนตัวออกจากกันอย่างช้าๆ เนื่องด้วยแรงที่อยู่ภายใต้ชั้นแมนเทิลอันร้อนระอุ การบรรจบกันของแผ่นเปลือกโลกยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแผ่นเหล่านี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแม้ในปัจจุบัน แรงที่ทำให้แผ่นเปลือกโลกทั้ง3นี้ขยับออกจากกันก่อให้เกิดโครงข่ายรอยแตก รอยแยก และหุบเขาอันซับซ้อน แอ่งอาฟาตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของหุบเขาเกรทริฟต์ สามเหลี่ยมอาฟามีอิทธิพลต่อภูมิประเทศในภูมิภาคนั้นอย่างลึกซึ้ง จึงไม่ได้เป็นเพียงนามธรรมในทางธรณีวิทยา แต่ที่นี่ยังกำหนดวิถีของทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง เราอาจรู้สึกทึ่งกับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยานี้ แต่เราไม่ใช่แค่ผู้ชม เราคือผู้มีส่วนร่วมในการทำความเข้าใจพลวัตและธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใต้ฝ่าเท้าของเรา สามเหลี่ยมอาฟารวมถึงรอยแยกและรอยแตกอันสวยงาม ตั้งตระหง่านเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันลึกซึ้งที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่เราเรียกว่าโลก การเดินทางทางธรณีวิทยาอันน่าพิศวงของเราได้มาถึงปลายทางแล้วที่สามเหลี่ยมอาฟา การไตร่ตรองถึงผลกระทบในวงกว้างของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง แม้สามเหลี่ยมอาฟาจะสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพลังพลวัตของโลก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องตระหนักอยู่เสมอว่ารอยแตกที่ขยายวงกว้างขึ้น อาจทำให้เกิดอันตรายตามธรรมชาติได้ ภูมิประเทศที่เราได้ออกสำรวจสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ หากแต่ยังเป็นสิ่งเตือนใจถึงความสมดุลอันละเอียดอ่อนของโลกเรา จากกิจกรรมแผ่นดินไหวเล็กๆ สู่แนวชายฝั่งที่ถูกปรับสภาพ แต่ผลของมันอาจกระทบต่อทั้งชุมชนมนุษย์และระบบนิเวศได้ไม่ต่างกัน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ